สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม YURU อีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการคุมรถยังไงให้ได้แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแนะนำปุ่มในการควบคุมรถกันก่อนเลยเวลาขับรถเนี่ยปุ่มก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ปุ่มครับก็จะเป็น W A S D แล้วก็ Shift Control Space Bar มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันก่อนเลยว่าแต่ละปุ่มเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาแนะนำปุ่มแรกกันเลยดีกว่าครับผมปุ่มแรกที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือปุ่ม W นั่นเองทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าการกดปุ่ม W เนี่ยจะทำการขับรถไปด้านหน้าคงไม่ถอยหลังหรอกครับ ส่วนปุ่ม S เนี่ยก็จะทำการถอยรถกลับหลังนั่นเองแล้วก็ปุ่ม Space Bar จะเป็นการเบรก ปุ่ม A จะเป็นการเลี้ยวซ้ายส่วนปุ่ม D เนี่ยจะเป็นการเลี้ยวขวา โอเคครับมาถึงการควบคุมปุ่มในกลางอากาศกันดีกว่าปุ่ม Control เนี่ยหลังจากที่เรากดไปตอนอยู่กลางอากาศนะครับ รถเนี่ยจะทำการตีลังกากลับหลังหรือว่าลักษณะเหมือนกับการยกล้อนั่นเอง ส่วนปุ่ม Shift เนี่ยก็จะทำการตีลังกาไปด้านหน้า ส่วนปุ่ม A เนี่ย ก็จะทำการพลิกรถมาด้านซ้าย ส่วนปุ่ม D จะเป็นการพลิกรถไปด้านขวา ส่วนปุ่ม Space Bar เนี่ยเป็นฟังก์ชันเสริมนะครับเราต้องกดปุ่ม A หรือว่า D พร้อมกับ Space Bar ถ้าเรากดปุ่ม A กับ Space Bar พร้อมกันเราจะทำการหมุนไปด้านซ้ายส่วนถ้าเรากดปุ่ม Space Bar บวกตัว D เราจะทำการหมุนไปด้านขวา โอเคเดี๋ยวเรามาทำให้เห็นภาพกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาแนะนำปุ่มแรกเลยนะครับมันจะเป็นปุ่ม Control นั่นเอง หลังจากที่เราขับรถมาก็อันนี้ผมจะทำการสาธิตให้ดูนะครับผมจะ ปล่อยเลย นี่นะครับหลังจากที่เรากดปุ่ม Control เห็นไหมครับเราจะทำการตีลังกากลับมาด้านหลังนั่นเอง ประมาณนี้คือเราจะไม่กดปุ่มอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวเราไปดูปุ่มต่อไปปุ่ม Shift โอเคครับปุ่ม Shift ก็ มันจะทำการตีลังกาไปด้านหน้านะครับรถจะทำการตีลังกากลับไปด้านหน้าแบบนี้เลย โอเคครับปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มตัว A นะ นี่นะครับรถก็จะทำการพลิกไปด้านซ้ายแบบนี้ โอเคครับมาที่ปุ่มตัว D กันบ้างปุ่มตัว D ก็ทำการพลิกรถไปด้านขวาแบบนี้เลย มาที่ปุ่ม Space Bar บวกตัว A กันบ้างนะครับ ปุ่ม Space Bar บวกตัว A รถก็จะหมุนมาด้านซ้ายแบบนี้เลย อารมณ์เหมือนใบพัดเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับผมแบบนี้ มาถึงปุ่ม Space Bar บวกตัว D นะครับ ปุ่ม Space Bar บวกตัว D ก็จะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยก็คือรถจะหมุนมาด้านขวา ปุ่มหลักๆที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการควบคุมรถ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการจูนรถให้มันแรงๆ แล้วก็ ทำการเหิน แล้วก็ให้รถหมุนเนี่ยกลางอากาศ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถควบคุมรถให้มาจอดนิ่งๆแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยทำการดูคีย์บอร์ดด้านล่างซ้ายนะครับว่าผมกดอะไรบ้าง อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเหินข้างหน้านี้แล้วกันเนาะ มันจะเป็นเหลี่ยมด้านขวาประมาณนี้ อ้าว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำการเหินด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าผมกดปุ่มอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ รถก็จะลงนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ตรงกับถนนเพราะว่าผมอาจจะความแรงพลาดนะครับ ให้ทุกคนดูที่การคุมรถนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ใครอยากที่ฝึกเหินฝึกการขับรถอะไรต่างๆ ก็มาเล่นได้ที่ King of Town นะครับ ส่วนใครสนใจ reshade ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม ส่วนคลิปหน้าทุกคนอยากให้ผมมาสอนทำอะไรเกี่ยวกับ FiveM เดี๋ยวผมจะมาทำแล้วกัน ถ้าผมทำได้นะ ส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ